สวัสดีเจ้า วันนี้ปามาแอ่วสวนผักกาดเจ้า ผ่อดอกมันดู โอ้ เหลืองเต็มแบบ เต็มต้งเต็มนาเด้อ วันนี้มาแอ่วสวนผักกาด บ่ได้มาแอ่วสวนไอ้ทานตะวันเด้อเจ้า ผ่อลอ เหลืองเต็มไปหมด แต่ดอกผักกาดนี่เปิ้นเอาไปเยียะน้ำมันเจ้า บ้านเฮานี่โถเนาะ กามันเนาะ เอาเม็ดมันเนาะ บ่ได้ขึ้นได้ขายอะ ถ้าปลูกหนักๆเนาะ ตอนนี้เปิ้นปลูกหนักเจ้า ปลูกกันหนัก พอเถอะ พอเด้อ เหลืองเต็มต้ง โอ้โอ้ รถมา เหลืองเต็มต้งเต็มนา ดอกผักกาด สองข้างตาง เออ ปุ้นแหมดู อ้า เปิ้นหว่าน แต่เปิ้นหวงเด้อ มันหวงสวนผัก ดอกเม็ดผักกาด <laughs> เปิ้นเอาไว้เป็นเม็ดเปิ้นบ่หื้อกิน บ้านเปิ้นบ่กินนะ แต่ถ้ามันอ่อนๆก็ลำอยู่นะ มันหวานอยู่นะ ต้นมันอวบเนาะ ต้นมันอวบ ต้นมันนี่มันขนาดเลย ปุ้นก็กังหัน กังหันลม ธรรมชาติบ้านเปิ้น ดินเปิ้นงาม โอ้ เสียงนกจิ้วเจ้าจิ้วเจ้า สองข้างทางเด้อ พอดู ไปข้ามหนตางก่อน แต่ทางนี้มันหนตางนี่มันบ่ค่อยมีรถ ค่อยมีรถผ่านเถอะ มันจะหนตางเส้นใหญ่เนาะ โอ้ย ก็รถถีบปั่นมาพุ้นนะ จักรยานเจ้า นั่นก็ยังว่างอยู่นะ มันปลูกอยู่พุ้นเด้อ ว่างๆนั่นนะ อากาศดีเจ้าเนี่ย ถึงมันจะบ่มีแดด แต่ก็ยังดีอยู่ อืม เหลืองแต่ เหลืองเต็มต้งเต็มนา มีทั้งเหลืองทั้งเขียวปนกันเจ้า